ที่ว่าส่งปลาแดกส่งปลาแดกสั่งมาจากเมืองไทยเด้อค่ะเด้อ อันนี้ของเขยลาวมีสามรส ที่ว่าส่งปลาแดกเนาะค่ะเนาะ นี่ของเขยลาวสิมีสามรสนี่ ที่ว่าส่งปลาแดกก็อาภา สิส่ง อันนี้ของนางฟ้า อันนี้ห่อหนึ่งเป็นของพ่อใหญ่ไหม ไม้ที่ลมพรนี่แหละค่ะแต่ว่าหมดแล้วหมดแล้วคุยทั้งรถน้ำอาภาค่ะ ปลาแดกซุมอันส่งซุมนี่เด้อค่ะบ่ได้ส่งโตบ่ได้ส่งเป็นบ่ได้ส่งโตซุมข่อยเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ อันนี้อาภาเราสั่งมาก็เลยซอยกันขายเนาะค่ะเนาะ ซอยกันขายส่งปลาแดกซุ้มนี่เด้อค่ะเด้อคุณแม่ค่ะที่ว่าอยู่ฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะจำซื้อบ่ได้อีกแล้ว ขอโทษค่ะมันหลายคน อันน่ะ อยู่ฝรั่งเศสก็มีตัวแทนขายเด้อคุณแม่ค่ะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิหาเบิ่งให้แล้วก็สิเอารูปลงช่องชุมชนให้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าขันส่งในค่าส่งแพงค่ะค่าส่งแพง ขันอยู่ในรอเดนมาร์กจังสิในเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะในบริเวณเอ่อในเอ่อเดนมาร์กนี่ก็สิส่งส่งได้ค่ะส่งไปรษณีย์แต่ต้องจ่ายค่าส่งเองเด้อค่ะเด้อ ค่าส่งเอง คันน้ำล้านค่า เขาเจ้าสิขายอยู่ขวดประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบบาทเอ้ยไม่ใช่สี่สิบห้าถึงห้าสิบโคนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ สามขวดร้อย ส่งไปรษณีย์ได้แต่ต้องจ่ายค่าส่งเองถ้าเอาสิบสองขวดขึ้นตกอยู่ที่ขวดละสามสิบโคนมันสิถูกกว่าค่ะถ้าเราเอาสิบสองขวดเนาะค่ะเนาะมันสิถูกกว่า สามขวดร้อย ถ้าเอาสิบสองขวดขึ้นก็ ตกขวดละสามสิบโคน บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าอยากอันขายซอยกันค่ะก็อาพาขายซอยนาง บ่ได้ <laughs> ไปยังไม่อันคันเจ้าเห็นคอยหัน บ่ได้บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าทางเฮาเฮาสั่งสินค้ามาแล้วเฮาก็แล่นขายแล่นส่งเนาะค่ะเนาะ คันผู้ไกลๆคือจังเอ่อริมวิวิบ่อไปจังซี่ก็แล่นส่งได้ค่ะคันเอาหลายแล่นส่งได้ ไปทางเหนือทางแล่นส่งได้หมดค่ะเอาหลายเอ่อเป็นลังหกสิบขวดขึ้นห้าสิบขวดขึ้นสิแล่นส่งได้ค่ะ ช่วงนี้แล่นส่งได้อยู่แล้วเพราะว่าแล่นเก็บเห็ดน้ำ แล่นไปเก็บเห็ดน้ำส่งแล้วแล้วก็เก็บเห็ดน้ำจังซี่แม่พี่น้องค่ะบ่เสียเที่ยวเนาะค่ะเนาะ เราต้องทำเวลาให้เป็นประโยชน์ อุ๊ย เก็บเห็ดน้ำส่งปลาแดกแล้วแล้วก็เก็บเห็ดน้ำเพียงนัดลูกค้ามาอยู่ป่าเห็ดก็ได้คันอยู่ใกล้กัน ส่งบักหำขึ้นรถแล้วดินี่ค่ะจังได้มาตัดอันนี้ต่อส่งบักหลาขึ้นรถไปโรงเรียนแล้วจังได้มาตัดขาเห็ดต่อมื้อนี้สิมีลูกค้ามานวดสามคนที่จริงมีห้าคนเอารับสามคนค่ะเพราะว่าไล่บ่บ่ดีรับหลายบ่ได้แล้วก็นัดไปวันอาทิตย์อีกสองคนคันเจ้าของนวดหลายก็เข้าเจ้าของเด้อค่ะเด้อเฮาก็เงินเฮาก็อยากได้แต่เฮาก็ต้องเป็นห่วงสุขภาพเฮาด้วยเนาะค่ะเนาะวันธรรมดาวันอื่นเราก็ไปหาเก็บเห็ดเลาะป่าเนาะพี่น้องค่ะไปหาเลาะป่าเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องบางคนว่าดูแลสุขภาพแน่อย่าไปซุมื้อหลายกะไปมื้อนึงก็บ่แม่นไปหลายเด้ค่ะคันคือจังไปไปป่าเห็ดเหลืองนี่ไปหมดมื้ออยู่ค่ะคันคือจังเห็นน่ะเลาะป่าเห็ดเพิงเห็ดหยังก็บ่ก็บ่ได้หมดมื้อปานนั้นค่ะก็แล้วแต่ป่าเนาะคันป่าได้เห็ดหลายเฮาก็โดนแน่ก็บ่ได้ไปพ้อคนหลายดอกค่ะขี่รถไปก็สิไปก็อาป้านี่แหละคันขี่รถไปกันบ่ซั้นก็ไปผู้เดียวค่ะคือจังไปเก็บเห็ดเหลืองนี่ก็นัดกันพ้อกันอยู่ป่ารถไผรถมันไปค่ะบ่บ่บ่เห็นคุณแม่คือจังคุณแม่บุญมีที่แล้วพาไปนั่นก็บ่เห็นเพิ่นตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะค่ะบ่เห็นเกิดเพิ่นตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไปพ้อกันในป่าก็ม่วนกุ๊บคือเก่าพี่น้องค่ะก็รักษาสุขภาพอยู่ค่ะบ่อยากเป็นหยังดอกยังอยากเก็บเห็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่เนาะแม่นเด้ค่ะเจลล้างมือเจลใส่มือแอลกอฮอล์นี่ติดตัวประจำค่ะแต่ถุงมือนี่ใส่บ่ได้อีหลีเวลาเก็บเห็ดนอกจากยามฝนตกเป็นคนหุนหวยเป็นคนขี้ฮ้อนเป็นคนขี้ฮ้อนใส่ถุงมือนี่เหี่ยออกว่าเป็นตาอยู่ที่เป็นหายใจบ่ออกเป็นบ่คะเป็นบ่เป็นคือกันบ่คือยามฮ้อนๆนี่อันสิมานอนห่มผ้านี่บ่ได้เด้ยามยังกะสั่งบัดนี้คันนอนห่มผ้าคันบ่ห่มปกขาแน่นอนบ่หลับต้องเอาขาออกนอกผ้าห่มจั่งหันใจออกเป็นคนจั่งซั้นเป็นคนนิสัยบ่ดี ไปปั่นผ้าค่ะบักหลาอยากปั่นผ้าเพิ่นอยากหัดซักผ้าเพิ่นเอาผ้าใส่เครื่องแล้วแล้วเพิ่นก็เอาน้ำยาใส่เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่แล้วเพิ่นจั่งไปโรงเรียนอยากซอยแม่เฮ็ดงานที่ที่จริงมันอาจจะบ่ใช่อ่ะสิอยากเล่นละหลายกว่า <laughs> สิอยากเล่นละหลายกว่า โอ้ยเดี๋ยวง่ายบ่เนาะอีปอยแม่ข่อยใกล้สิแล้วแล้วล่ะยังอีกบ่หลายค่ะเห็นเข้าเจ้าเก็บมีแต่ดอกเหลืองๆงามๆใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิเอาผักแบ่งกับอาฟ้าแล้วก็สิผักอุ้ยเป็นตะแหน่บ่เป็นตะล่างได้บ่โอ้ยปีนี้หมู่เจ้าก็สิได้กินเห็ดงามแท้เนาะเนาะได้กินทุกชนิดที่เก็บเนาะค่ะแต่บางชนิดก็เก็บก็สิบ่ได้กินแต่มันสิบ่หลายอันใดหลายก็สิได้กินมาตัดต่อจ้าตัดขาเห็ดซอยกันเด้อค่ะเด้อมาสะอ่อนดอกใหญ่ๆซอยกันจ้าเดี๋ยวว่าแน่วันเสาร์สิพาไปอีกป้าหนึ่งพ่อใหญ่หยุดงานพ่อใหญ่ว่าสิพาไปพ่อใหญ่หยุดงานแล้วอาทิตย์เฮ็ดงานอีกมื้อนี้ก็ก็ก็หยุดแล้วค่ะเป็นยางเข้าไปถามที่รักไปเก็บเห็ดบ่สิพาไปไปแล้วนะของมักไม่ปฏิเสธนะถ้าเสนอไม่เคยปฏิเสธผู้ใดตืดตืดติดติดมาบ้านผู้ใดตืดตืดตืดพี่นันโอ้ยแมงอันนี้ก็หลายแท้โทรให้ไปเอาอันนะยามานวดผสมกับยาเอ็นยืดพี่น้องค่ะเพิ่นเอามาหลายที่ว่าตอนเฮ็ดยาเอ็นยืดที่ว่านะเอายาหม่องมาเพิ่นเอามาเพื่อเพิ่นเอามาอันแบ่งให้ค่ะเอามาจากเมืองไทยเด้อค่ะเด้ออันพี่น้องอยู่ทางเมืองไทยก็อย่าว่าเอามาให้แน่ยายยายหอบขึ้นไปเถอะค่ะหอบยานวดมาจากเมืองไทยเด้อค่ะเด้อพูดถึงว่าหอบยานวดมาจากเมืองไทยก็ยายหอบขึ้นไปเถอะค่ะยานวดบ้านเฮาก็สรรพคุณดีคือกันเนาะพี่น้องค่ะมีแต่ว่ามาเติมยาเอ็นยืดใส่ซื่อๆคือว่าสิหอบบ่ได้มันบ่มันบ่ได้สำบายเนาะค่ะเนาะผ่านโตมงต่อหมอผ่านอุ้ยสารพัดผ่านค่ะอืมนี่ค่ะมีแต่ดอกงามๆนะคะดอกสวยๆเลยจ้า ที่แม่บุญมีว่าน้องปลากะเห็ดกระต้านี่เอามาให้ยายเด้อน้องปลาเป็นผู้เก็บ ได้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆ ไปดอกน้อยๆนี่แน่กำลังขึ้นเต็มก็เอาแต่ซุมเอาได้เนาะค่ะเนาะ ซุมเอาบ่ได้ก็ เอาไว้ผู้อื่นกินนำแต่ใหญ่บ่ทันคนนอกจากว่าสิไปหมุนนำป่าต้นไม้จั่งซี้เราจั่งสิเห็นดอกใหญ่ๆงามๆแหน่คือจั่งเราได้นี่ค่ะแต่ว่าคันนำเดินหนทางนั่นบ่ค่อยมีดอกใหญ่ดอกจ้ะ บ่ค่อยมี สิมีตั้งแต่ตะเปาะแตะแปะพอผัดกะเพราแซ่บๆ ที่ล่ะค่ะก็บ่ก็บ่ได้สำบายเด้อค่ะเด้อบ่ได้สำบายเก็บมาแล้วก็ต้องมานั่งเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ นั่งเฮ็ดนั่งปัดนั่งล้างนั่ง สารพัด ขอกำลังใจรัวๆกดไลค์กดแชร์รัวๆเลยนะคะเด้อคันผู้ใดอยากกินเห็ดนำยายตา เบิ่งให้เป็นกำลังใจให้ก็ดีแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์เลยจ้าใผอยากกินเห็ด นี่ค่ะ ยามเก็บอยากได้แต่รุ่นนี่แหละแต่ว่ายามกินบ่ได้อยากดินี่บ่ได้อยากที่รุ่นนี่ ยามเก็บมันสะอ่อนเนาะค่ะเนาะดอกใหญ่ๆนี่มันเป็นแต่สะอ่อน ดอกใหญ่ๆสวยๆ ปาดจนบ่เหลือดินจักเม็ดเม็ดพู้นล่ะพี่น้องค่ะ กะว่าตากไปแล้วไป ใส่น้ำร้อนแกงไผแกงมันเอาโลดเนาะ ผู้ใดอยากกินก็กดไลค์กดแชร์รัวๆเลยจ้ะ ปีนี้ได้แน่นอน สายการบินไทยเปิดแล้วแต่ยังไปบ่ได้เด้อค่ะเด้อเปิดแล้วเพราะว่าเปิดให้ออกแต่เปิดให้เข้าก็ต้องกักตัวก็เลยตัดสินใจบ่ไปค่ะกักตัวนี่ก็บ่แม่นว่ากักตัวนี่บ่แม่นว่ากักอยู่นำกันเด้อค่ะเด้อได้จ่ายเงินพร้อมกักตัวนี่ กักห้องใครห้องมันเด้อค่ะเด้อผัวเมียไปนำกันก็ต้องกักห้องใครห้องมันแล้วสิไปเพื่อเนาะค่ะเนาะแล้วสิไปเพื่ออีหยังคันสิไปกักห้องไผห้องมันอยู่บ้านนี่ก็อยู่นำกันอยู่ ไปฮอดพุ่นสิไปแยกกันโอ๊ย บ่ไปละพี่น้องค่ะบ่แน่ปีใหม่ ปีใหม่เนาะค่ะเนาะปีใหม่อาจจะได้เจอกันจ้ะอาจจะได้เจอเห็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปีใหม่เห็ดก็บ่ออกแล้วก็สิออกแต่เห็ดโหนูโหนูไปเอาก็เมียบ้านได้เนาะค่ะ เมียบ้านได้เมียบ้านได้ ปากแห้ง เก็บมาแล้วค่ะมันอยู่บ้านเขาก็มีผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะมีผู้เฒ่าผู้โถ มานั่งเก็บมานั่งล้างให้อันนี้บ่เด้อค่ะเด้อ ต้องมานั่งทำเองหมดจ้ะ เพราะว่าใจมักพี่น้องค่ะใจมักก็เลยเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะคันใจบ่มักเฮ็ดบ่ได้ค่ะแล้วก็สิบ่ฝืนเจ้าของ อะไรที่ฝืนเจ้าของก็จะไม่ทำ สะออนดอกเห็ด นี่แล้วแล้วก็สิได้ล้างไว้ให้อาภาให้เรามาเอา เพราะว่านางเฮ็ดเค้กค่ะนางเฮ็ดเค้ก นางเฮ็ดเค้กแล้วก็เฮ็ดเค้กสองก้อนให้ให้น้องรักก้อนหนึ่งให้น้องจินก้อนหนึ่ง แล้วก็สิเฮ็ดเค้กกล้วยหอมให้บักลา นางม่วนหลายหลานมักกิน นางก็สิ เฮ็ดมาให้กิน นี่ค่ะ แปดโมงครึ่ง สิฟ้าวเฮ็ดพี่น้องค่ะเก้าโมงสิอาบน้ำสินวดแขกสินวดแขก ห้องป่าบ่ทันลุกอยู่ นางเมื่อย นางเมื่อย ถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยอยู่หังม่วนว่าค่ะ มีแอบจมนิดนิด แอบจมนิดนิดเมื่อย แล่นอันออกจากป่าทางออกจากป่าประมาณสี่ห้าโล ย่างโอ้ยแม่ลูกข่อยลงหลุมซ้ำอันย่างนำก้นกันยั่วยั่วออกจากป่า ก็หาอยู่หากินคือบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ดอกเห็ดอันนี้ก็เลยบ้านทิมป่า นัดกันไปหาอยู่หากิน ตะกี้บ่เฮ็ดช่องก็ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะไปหาเก็บเห็ดคือเก่า คนมักเก็บค่ะ คนมักเก็บเห็ดแม่นอยู่เมืองไทยอยู่บ้านก็ไปไต่ไต่แล้วก็เก็บ อยู่ซื่อบ่เป็น ฮอดยามไต่ขี้รีดก็ไปไต่ขี้รีด หาอยู่หากินตามประสา กินอยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะเนาะ โอ้ใกล้สิหมดแล้วพี่น้องค่ะ ฝันใกล้จะเป็นจริงแล้ว อือหือ คันดอกนี้ใหญ่คือสิตันจื้อลือเนาะค่ะ ว่าเราก็บ่ได้กิน ยังบ่หลายค่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันแล้วนะคะเนาะ มันยังแต่ดอกน้อยๆแล้ว เดี๋ยวคลิปสิยาวค่ะพี่น้องค่ะแล้วเบิ่งเนี่ยอันนี้สิล้างไว้ให้อาพาผัดแบ่งกันไปผัดเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิ ตากหรืออบแห้งเนาะค่ะเนาะอบแห้งได้หลายอยู่เด้อค่ะเด้องวดนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดแรกโอ้ยแม่ลูกข่อยหัวสักหัวเสียบ สำหรับงวดแรกของเฮาก็ได้หลายอยู่ค่ะได้หลายอยู่ได้ดอกงามๆสิหาดอกง่ายๆสิล่ะค่ะอบไปให้กินเพราะว่าดอกน้อยก็สิเอ่อล้างแล้วก็สิผัดไว้ซุมีใหญ่นี่จังสิอบเนาะค่ะเนาะ ไปฝากพี่ฝากน้องเก็บมาสะสมมาสะสมมาเฮาก็สิอบไปฝากกันค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จละค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายตาในเด้อจ้าเด้อเพราะว่า สิได้มีแฮงเนาะค่ะเนาะ มีหมู่มีพวกมีพี่มีน้องอยู่ใน YouTube เนาะค่ะเนาะจังสำบายใจ แม่นเด้ค่ะพี่น้องค่ะไผฮักไผหอมก็เขียนเข้ามาค่ะเขียนเข้ามามาเป็นพี่น้องกันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะงามๆเนาะค่ะเนาะสวยๆงามๆเลยจ้า จันละค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ